Let's go to Instructional Media Phitsanulok Technical College.
หนังสือเรียนมีกี่คุณลักษณะ คำตอบ คุณลักษณะของหนังสือเรียนมีสี่ลักษณะ ที่มา คู่มือการปฏิบัติงานการจัดซื้อหนังสือเรียนอาชีวศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สำหรับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง หนังสือเรียนประจำรายวิชาหมายถึงเอกสารที่แสดงรายละเอียดของเนื้อหาสาระที่ประมวลความรู้และประสบการณ์ไว้อย่างเป็นระบบ มีเนื้อหาตรงตามที่หลักสูตรกำหนด รหัสวิชาชื่อวิชาผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับรายวิชาจุดประสงค์รายวิชาสมรรถนะรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา และเป็นเอกสารที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาตรวจประเมินคุณภาพและอนุญาตให้ใช้เป็นหนังสือเรียนประจำรายวิชา โดยรูปแบบหนังสือเรียนจัดทำเป็นรูปเล่มที่ได้มาตรฐานตามข้อกำหนด สอง หนังสือเรียนเสริมรายวิชาหมายถึงเอกสารที่ใช้ประกอบการเรียนเพื่อเพิ่มความรู้ให้มากขึ้น ซึ่งอาจมีรายละเอียดเนื้อหามากกว่าในบางเรื่อง ที่หนังสือเรียนประจำรายวิชาไม่มี หรืออาจมีเนื้อหาบางส่วนที่สอดคล้องสัมพันธ์กับหนังสือเรียนประจำรายวิชา สาม หนังสืออ่านเพิ่มเติม อ่านประกอบค้นคว้าอ้างอิงหมายถึงเอกสารที่มีเนื้อหาในด้านความรู้เกี่ยวกับอาชีพแต่ไม่ตรงกับหลักสูตร มีความรู้ทั่วไปที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาหรือเสริมสร้างความรู้ สี่ สื่อดิจิทัลหมายถึงสื่อหรือเครื่องมือที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสาร ส่งผ่านข้อมูลและสารสนเทศ รวมถึงการให้ความบันเทิงที่ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เผยแพร่ข้อมูลหรือเนื้อหา ในรูปแบบต่างๆ เช่น สิ่งพิมพ์เสียงภาพกราฟิกภาพเคลื่อนไหววิดีโอตลอดจนเทคโนโลยีเสมือนจริง วี อาร์ โดยอาศัยสัญญาณดิจิทัลดาวเทียมหรืออินเทอร์เน็ตในการส่งผ่านข้อมูลไปยังอุปกรณ์ที่สามารถรับและแสดงผลข้อมูลเหล่านั้นได้ งานสื่อการเรียนการสอนฝ่ายวิชาการขอขอบคุณค่ะ